การทำตามสังคมส่วนใหญ่เพราะกลัวถูกประนามนั่นไม่ใช่ความรัก เมื่อสอดคล้องกับจิตวิญญาณ ก็จะฟื้นคืนความทรงจำและพลังอำนาจพระเจ้าอยู่ในเรา ทุกสิ่งอยู่ในเรา ทุกสิ่งคือพระเจ้าความศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลอยู่กลางใจเราเสมอ หยุดแสงทำว่ามันพอดีและสมบูรณ์การตื่นขึ้นนั้นไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบในการทำความดีแต่คือการเลือกที่จะเป็นใคร และวิวัฒน์ตนเองได้ จากเหตุการณ์ทั้งบวกและลบ ทุกปรากฏการณ์ที่ส่งมาหาเรามันเปิดเผยความจริงผ่านการเรียนรู้ทั้งสองด้านเรามาที่นี่ก็เพื่อจัดการพลังงานตนเอง สู่การคืนค่าความบริสุทธิ์ บางคนเขียนโซแพลนมาทำบาปเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่ภารกิจที่เขาเขียนมาก็เพื่อเรียนรู้สิ่งนั้นเมื่อเขารู้ว่าไม่สบายใจกับสิ่งนั้นและตัดสินใจเลือกทำใหม่ เปลี่ยนใหม่ เพื่อวิวัฒน์ได้เสมอเมื่อเห็นความจริงของโลกนิรันดร์ นั่นคือการตื่นรู้มองผ่านความเข้าใจตนเองโดยไม่ตัดสิน แทนที่จะต่อสู้เอาชนะให้ทำความเข้าใจคนอื่นโดยไม่ประนามการเอาชนะโดยถือตนว่าชอบธรรม มันไม่ให้เกียรติความเป็นพระเจ้าในผู้อื่นแต่มันปูทางไปสู่กรงขังไว้การช่วยเหลือผู้คนที่แท้จริงคือการเยียวยารักษาไม่ต้องศรัทธาสิ่งใด แต่ศรัทธาในตัวเอง I am.